ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ นี้คือบทสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้า หรือบทพุทธคุณ หรือบทอิติปิโส ที่สาธุชนพุทธบริษัท นิยมสวดกัน สาธุชนทั้งหลาย พึงทำความเข้าใจ พึงสวด พึงมนสิการ พึงสรรเสริญ พึงเผยแพร่ ให้ฟุ้งไป โดยทั่วกัน ดังนี้เทอญ